好久不见。
去泰国，还有几个朋友，
需要准备些什么东西吗？
准备一下礼物。
哦，你需要礼物啊，要木工啊，手做的这个对吗？
特色的，
还要有泰国特色的。好，我帮你准备啊。好的，好的，好，好，这样子啊，好，飞哥再见。喂，小陈啊，
ครับเฮีย
我需要把这个东西啊送我好朋友。
อยากได้ไม้เหรอครับ อ๋ออยากทำชิ้นงานไม้ ก็ไปดูที่สุขสวัสดิ์เลยครับผม น่าจะมีครบทุกอย่างครับ
好，就这样子了。好。
สุขสวัสดิ์ก็เป็นศูนย์รวมงานไม้คุณภาพที่ตอบโจทย์คนรักไม้เนาะคือเราเองก็มีในเรื่องของการผลิตและจำหน่ายสินค้าไม้จริงในแบรนด์ของลานนาตั้งแต่งานโครงสร้างจนถึงกระทั่งงานตกแต่งซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มีทั้งนำเข้ามาทั้งที่จากป่าปลูกด้วยแล้วก็แปรรูปอบแห้งนะคะอัดน้ำยาที่โรงงานของเรานอกจากนี้เราก็ยังมีบริการรับติดตั้งนะคะแล้วก็ทำสี งานไม้ครบวงจรรวมถึงงานไม้ทดแทนด้วยนะคะแล้วก็มีการให้บริการคำปรึกษาในเรื่องของการออกแบบประเมินราคานะคะการเลือกใช้วัสดุให้ถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็มีบริการที่กำลังเป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมก็คือเรื่องของการบริการงานรีโนเวทงานพื้นผนังฝ้าเพดานไม้ตกแต่งที่ สามารถชุบชีวิต สินค้างานไม้ให้กลับมาดูใหม่แล้วก็มีคุณค่าส่งคุณค่าเหมือนเดิมนะคะที่รับการตอบรับอย่างดีก็คือเรื่องของงานเวิร์กช็อปคนรักไม้ก็คือเป็นการแบ่งปันความรู้ในเรื่องของงานไม้ การใช้เครื่องมือวัสดุ งานไม้ต่างๆที่อยู่ใน เทรนด์นะคะแล้วก็งาน DIY สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของวัสดุการใช้ไม้การทำสีหรือการติดตั้งหรือบางทีมีปัญหากับการใช้ไม้ที่ติดตั้งผิดวิธีแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดปัญหาจากการหลังจากการใช้ไม้เมื่อตัดสินใจใช้ไม้แล้วเนี่ยมาที่เราให้คำปรึกษาแล้วก็หาทางออกหาทางแก้ไขให้กับลูกค้าได้
ครับคันไหนครับ
这台这辆，คันนี้เลยครับคันนี้เลย
มันใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
可以ได้เอาแน่ๆคันนี้เลย
ใส่ไม่ได้
นะนี่ เฮ้ย
ไม่ต้องเถียงกันค่ะไม่ต้องเถียงกันที่สุขสวัสดิ์นะคะเรามีบริการจัดส่งให้คุณถึงบ้านเลยค่ะเดี๋ยวเราไปส่งให้นะคะ
โอเค好好好，谢谢谢谢。这个小陈叫他干事情，他说老婆生病，哎呀，我自己来做。
It's the motherfucking D-O-Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. You know who's back up.
คิดถึงไม้คิดถึงสุขสวัสดิ์ ไม้คุณภาพตอบโจทย์คนรักไม้ <laughs>